ธนาองค์และเป็นการแผ่บุญกุศลให้บรมพรหมสภาเทวานี้ ในพระสวดที่ผมสวดนี้มันดึงปะติดปะต่อมาได้นะครับ เพราะพระอาจารย์สอนมาอย่างนี้ผมก็ต้องสวดอย่างนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ฟังดีๆนะครับ Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตกันนี้ ขอน้อมส่งบุญกุศลธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตนี้ ให้กับองค์อริยพระเจตสัมมาสัมโพธิสัตว์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สภาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์บรมพรหมทั้งสามโลกนี้ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่พระแม่คงคา พระแม่ธรณี ย่านาค คนธรรพ์ กงคุด องค์อินทร์ทั้งหลาย Sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางนางไม้ เทวบุตรเทวดา ยักษ์นาค คนธรรพ์ กงคุด องค์อินทร์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ข้างในบ้านของเจ้า และผีบ้านผีเรือนข้างในบ้านของเจ้า และองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่า
Namo tassa
สภาเทวา สภาเวสี บรมพรหมทั้งสามโลกนี้ น้อมส่งบุญ น้อมส่งบุญและจงมารับส่งบุญให้ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ Sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดา ธาตุขันธ์สี่ สภาเทวาพรหม สภาเวสีพรหม ธาตุขันธ์สี่ ดินน้ำลมไฟอากาศ จงมารับส่งบุญให้ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ Sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกอบายภูมิเปรตทุกเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุก ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี จงมารับส่งบุญให้ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ Sammā sammā namo buddhāya. ขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรทุกอบายภูมิเปรตอย่าได้บวชอย่าได้บานทางเดิน Sammā sammā namo buddhāya ของเจ้า ดวงมาดวงมีดวงมาดวงมา ตังมาตังมี ตังมาตังมา จตานาวิรัตโย วิรัตสี วิรัตสา วิรัตสี วิระมหาลาภะ ภะลือมา ตัวข้าพเจ้า Sammā sammā namo buddhāya มาอาอุ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่
Pālayantu.
สภาเทวา สภาเวสี ธาตุขันธ์สี่ที่ปกปักรักษาคุณบิดามารดาเจ้าและองค์
Tejena
องค์ครูอาจารย์และยังครูบาอาจารย์พระเจ้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้ข้าพเจ้า และองค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 พระองค์ องค์ปู่ฤาษีนาล่อง องค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงพราย น้อมส่งบุญให้ข้าพเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ Sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์บรมพรหม สภาเทวา สภาเวสี ธาตุขันธ์สี่ ดินน้ำลมไฟอากาศ และธาตุบรมพรหมทั้งสามโลก สามกาบนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุข นิพพานะปัจจโย โหตุ ขอส่งบุญที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกัป ธรรมทานจิตบำเพ็ญจิตสมาธิจิตครั้งนี้ ขอองค์อริยพระเจตสัมมาสัมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ องค์อินทร์ ยมนาค ยมทูต มาทั้งหลาย น้องสักเป็นสักขีพยานส่งบุญดวงบุญทานอภิมหาบุญ ที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมานี้ให้กับสภาสัตว์สภาเวสีบรมพรหมทั้งสามโลกนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุข นิพพานะปัจจโย โหตุ สาธุ ก็เป็นการสวดแค่นี้นะครับ เราจะไม่สวดยืดเยื้อนะครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ขอบคุณนะครับ ชอบ